กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่ปี้น้อง แกงฮังเล แกงพื้นบ้านเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ของจาวเหนือล้านนาบ้านเฮา แกงสูตรเข้มข้นตี้น้ำเหนียวเข้มข้นขนาดเนาะ แต่นี่เป๋นจอผักกาดดอง ป้อแม่ปี้น้อง จอผักกาดดอง รสชาติ อู้ย ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนเนี้ยจิ้มเข้มข้น กลมกล่อมขนาด หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับ เหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง รอบแรกตี้ผมหัดฝึกเยียะเนี่ย เผ็ดล้ำไป โขลกพริกใส่นัก ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ฮ้อนคอหมด รอบนี้ลงตั๋ว ป้อแม่ปี้น้อง ส้มเผ็ด ส้มลำหอมเหมาะ มีความเผ็ดของพริกน้อยๆ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เสียงอาจจะก้องๆ เลยเนอะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้มใจ๊หมูตัดเสียงรอบข้าง ยิ่งน้ำซุปเนี่ย อู้ย ป้อแม่ปี้น้อง ส้มๆ ผักกาดดอง เผ็ดพริก หวานๆ มันๆ กระดูกหมูเนี่ย ป้อแม่ปี้น้องตี้ใส่นี่นะ หวานกระดูกเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เล้ง เข้มข้นขนาด ผ่อน้ำ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำซุปหวานหัวใจรักเลยป้อแม่พี่น้อง กระดูกเล้ง เอาเหลือมอมแมมน้อยแล้วกั๋นเนาะ เดี๋ยวหมาแม่ด้อง เข้ากั๋นขนาดป้อแม่ปี้น้อง หวานมันป้อแม่ปี้น้อง รสชาติจะโดดเลย หวานมันของแกงฮังเล หวานเก็มมันเนาะป้อแม่ปี้น้อง <laughs> อันนี้ก็ส้มๆ เผ็ดๆ ตัดเลี่ยนกั๋นดีขนาด เข้ากั๋นล่องๆ ป้อแม่ปี้น้องแนะนำ รสชาติมะขามเปียกส้มๆ จะแทรกเข้ามาหน้อย ป้อแม่ปี้น้อง ลำ เข้มข้น ตัดเลี่ยนได้ดีขนาด เข้ากั๋นล่องๆ ป้อแม่ปี้น้อง เฮ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง สูตรเข้มข้นป้อแม่ปี้น้องเนาะ อู้ ตึงว่าน้ำบ่มีนี่ เหนียวหนืดๆ ด้วยนะ สูตรเข้มข้นลำเหมาะขนาดป้อแม่ปี้น้อง ยิ่งกิ๋นกับจอผักกาดส้มนี่นะป้อแม่ปี้น้อง จอผักกาดดองนี่นะป้อแม่ปี้น้อง ผักกาดดองบ้านเฮาเอามาจอก่อ เอามาจอ เอามาแก๋ง ลำเหมาะป้อแม่ปี้น้อง ใส่กระดูกเล้ง ใส่กระดูกซี่โครงลงไปนะป้อแม่ปี้น้อง น้ำซุปหวาน มัน ส้มๆ ผักกาด แล้วก็เผ็ดพริกเนาะป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่ากลมกล่อมลำเหมาะขนาด อู้ กิ๋นกับแก๋งฮังเลเข้ากั๋นล่องๆ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตัดเลี่ยนกั๋นได้ดีขนาด ถ้ากิ๋นแก๋งฮังเลอย่างเดียวนะป้อแม่ปี้น้อง มันจะออกเลี่ยนป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่ามันมีความเก็ม ความมัน ความหวานเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็จะมีส้มน้อยๆ ของมะขามเปียกแทรกขึ้นมาเนาะป้อแม่ปี้น้อง แต่หวานมันเก็มนี่จะชูเลยป้อแม่ปี้น้องเนาะ ของแก๋งฮังเลเนาะป้อแม่ปี้น้อง ลำ ป้อแม่ปี้น้องแนะนำเน่อ กิ๋นกู้กั๋น รับรองว่าเข้ากั๋นล่องๆ แนะนำนะครับ คลิปนี้ต้อมก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง มอมแมมก็เริ่มประท้วงละเนาะ เดี๋ยวถ้าลูกน้อยย่างแข็งย่างหยังละตวยแม่มา เดี๋ยวต้อมก็จะถ่ายหื้อผ่อเน่อเนาะ ต๋อนนี้มันยังบ่ตวยแม่มันมาเตื้อ บ้านก็อยู่ตรงลุ่มอ่างเนี่ยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนกับบรรยากาศวิวงามๆ หน้าหนาว อ่างเก็บน้ำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บนยอดเขาบนดอยเนี่ย อ่าง โอ้ ตึงว่าบรรยากาศงามขนาด ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปกับวิวนี่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง งามๆ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กราบสวัสดีครับผม